ช่วงเจาะข่าว สนับสนุนโดยเครื่องเสียงเชอร์แมน ตัวจริงพลังหนักแน่น ผลิตภัณฑ์ไบโอไวท์เผยผิวสวยกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ หากคุณมีปัญหาเรื่องฝ้าจุดด่างดำบนใบหน้า สนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก หก สี่ ห้า หก สี่ หก
เจาะข่าวในช่วงนี้กับรายการข่าวลูกทุ่งในช่วงที่สองนะครับเราจะมาเปิดอัลบั้มและพูดคุยกับนักร้องน้องใหม่จากค่ายกรุงไทยนะครับพูดถึงค่ายกรุงไทยนะครับเป็นค่ายคุณภาพอีกค่ายหนึ่งที่ผลิตผลงานเพลงมายาวนานนะครับโดยเฉพาะสายของวงการลูกทุ่งนะครับหลายๆคนคงจะรู้จักนักร้องที่เป็นผลผลิตจากค่ายค่ายนี้เป็นอย่างดีแต่ว่าวันนี้ครับการสร้างปรากฏการณ์ใหม่ก็คือการนำเสนอลูกทุ่งสำเนียงใหม่หรือว่าลูกทุ่งกลิ่นอายความเป็นป๊อปเป็นครั้งแรกของค่ายนี้ด้วยครับ
ค่ะและที่สำคัญนะคะนักร้องที่มาประเดิมค่ายนี้นะคะแล้วก็ในช่วงของการทำเปลี่ยนเพลงนะคะจากเพลงลูกทุ่งแท้ๆมาเป็นลูกทุ่งป๊อปนะคะต้องบอกว่าเธอพกพาเอาความสวยแล้วก็ความสามารถมามากๆเลยทีเดียวนะคะไปพบกับนักร้องท่านนี้กันค่ะน้องเมย์ เมทิณีค่ะ
สวัสดีครับน้องเมย์คร
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ับ
ะ
สวัสดีค่ะ
อากาศข้างบนโอเคนะเราเออสูดหายใจโล่งๆข้างข้างล่างยังไงบ้างครับ
เอาอีกอะ ข้างล่างก็ดีอะคุณกิจจักแล้วโอเคกันค่ะ
ข้างล่างก็ดีนะ เออ
<laughs> ไม่ใช่นะคะนี่ต้องบอกว่า
เฮ้ยสูงมากเลยอืม
เป็นแบบ เป็นอะไรที่แบบเป็นลุคใหม่ของกรุงไทยเลยนะ เออ
เออนะคะต้องถามก่อนความเป็นมาน้องเมย์เป็นมาอย่างไงครับสมัยก่อนที่จะมาอยู่ที่กรุงไทยทำอะไรมาก่อน
เอ่อ
เดินแบบ
ก่อนหน้านี้เหรอคะ
เออ
ก็ร้องเพลงบ้างแล้วก็เปิด เปิดร้าน wedding อะค่ะ
อ๋อมีร้าน wedding ด้วยก็ทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของ
ใช่ค่ะ
อืม
เสื้อผ้าความสวยความงาม
จ้ะ
นะอ่านะคะแล้วว่าความฝันของการมาเป็นนักร้องนี่เป็นไงมันเป็นความฝันของเราเลยป่ะคะ
อืม
ค่ะเอ่ออันนี้ร้องเพลงมาตั้งนานแล้วจ้ะ
อืมอืมอืมแต่ว่าเรื่องของการออกเทปมันก็เป็นความฝันของคนชอบร้องเพลงทุกคน
หนูร้อง ใช่ค่ะหนูร้องตั้งแต่เก้าขวบอะค่ะ
อ่า อืม
ตั้งแต่เก้าโอ้มีห่างเสียงด้วยนะคุณเนอเนอเดี๋ยวนี้คนที่ไหนเนี่ยฮะ
เออ <laughs> คนที่ไหนเนี่ย
ฮะ
คนราชบุรีค่ะ
อ่าลาดลีลาดีลีใกล้ๆสุพรรณนะเออ
ราชบุร นะคะ เออ เก้าขวบเป็นแนวแบบลูกทุ่งหรือว่าเป็นแนวไหนคะ
เก้าขวบ
เป็นลูกทุ่งอะค่ะ
ลูกทุ่งเลย
อืมแล้วเคยไปประกวด
ใช่
เออ
ประกวดอะไรกับเขาปะ
ก็มีประกวดแต่หนูไม่ค่อยจะชนะเท่าไหร่
อ๋อก็คือก็ประกวดตามฝันของเราไปเรื่อย
อืม
<laughs> ใช่
นะแล้วเขาเราก็อยากเป็นนักร้องก็ต้องไปประกวดแบบนี้แหละ
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วเป็นมาอย่างไงมาอยู่กรุงไทยได้ครับ
ก็ตอนแรก รู้จักกับพี่หัวไก่ค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็รู้จักเขามาตั้งแต่ตอนอายุสิบห้าแล้วอะแล้วในนี้เขาก็แนะนำให้หนูรู้จักกับ
อืม
อ่าพี่วีรพันธ์จะอ่าเป็นเป็นลูกชายของเฮียจุน
อ่าเฮียจุนกรุงไทยเนี่ยนะ
อ่า
จ้ะ
ค่ะ
อ่าพอได้เริ่มรู้จักกันแล้วเอ้ยโอเคเขาก็มีค่ายนี่นาแต่ว่ากรุงไทยนี่ต้องบอกว่าหายหายจากการทำเพลงไปนานพอสมควรใน
ใช่
เว้นอ่ะอืม
ช่วงในช่วงแบบว่าเอ่อเปลี่ยนอ่าเรียกว่าของสภาวะในช่วงที่ผ่านมาแนวเพลงแนวเพลงอะไรเงี้ยแต่การกลับมาทำอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเขาจะเปลี่ยนแนวให้หนูมาร้องลูกทุ่งป๊อป
ใช่ค่ะ
นะครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับแนวคิดแบบนี้
ก็รู้สึกดีค่ะรู้สึกว่าเอ่อเขาเขาเขาก็พยายามปรับให้เข้ากับเอ่อความเป็นตัวหนูอะค่ะ
อื
อืมแล้วจริงๆร้องเป็นลูกทุ่งแท้ๆได้ไหม
ม
ก็ได้ค่ะ
เออ
ได้
ลองได้
นะอยากฟังหน่อยอยากฟังหน่อยเพลงที่หนูเคยใช้ประกวดหนูชอบร้องชอบซ้อมอะไรเงี้ย
เอาเอาเพลงที่ซ้อมนะ
อ่าใช่ค่ะ
ก็เป็นเพลงของคุณพุ่มพวงอะค่ะ
เพลง
ค่ะ
เพลงไม้ขันหมาก
ไม่กันมากเลยโอ
โอ้เพลงนี้เพ้ลงแบบว่าเพลงหินเลย
ยเพราะเพราะเพราะอ่ะสักหน่อยหนึ่งค่ะน้องเมย์
เออ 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 เสียงเขาโห่ได้ฟัง วังเวง แวว สิ้นหวังแล้วรักเรา จึงเศร้ามอง เห็นขันหมากเขาแห่มา น้ำตานอง ชะเง้อมองโออนาถ แทบขาด เออ ใจ
โอ้โห
โอ้
ทำไมหนูไม่ร้องลูกทุ่งแท้ๆอะ
ค่ะ
ฮะพี่ก็บอกโอ้โหนะอวยเออความสามารถก็มีเยอะเลยอ่ะเออ
เนอะความสามารถในเรื่องการร้องเพลงนี้แบบ
เออหนูก็มีความสามารถอ่ะอย่างหนึ่งคือบางคนแบบร้องลูกทุ่งป๊อปเนี่ยเพราะว่าอาจจะร้องลูกทุ่งแท้ๆได้ไม่ดีแต่หนูก็ทำได้ดีมากๆเลยอ่ะแล้วหน้าตาหนูก็สวยอ่ะ
เออ แต่หน้าเขาดูขัดกันขัดขัดกันกับการร้องเมื่อสักครู่ไหมคุณท็อป
เออไม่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 เป็นคำว่า
หน้าแบบอินเตอร์อ่ะหน้าเขาแบบ
เออ เป็นมีคนแบบว่าชวนไปเป็นนางบงนางแบบอะไรอย่างงี้มั้ย
ก็มีแต่หนูกลัวโดนหลอก
เอาเหรอจริงเหรอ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 
หนูก็โดนลอก หนูก็เลยมาเป็นนักร้องแทน
เดี๋ยวลอกเออ
หนูไม่ไม่ถนัดอ่ะ
ทำไมอ่ะทำไม ไม่ถนัดเหรอเอาแต่หนูก็แบบว่านะ
เออ เออรูปร่างนะหน่วยก้านก็ให้นะเนี่ย
รูปร่างหน้าตาอะไรเงี้ยดูดูดูในกล้องเลยหนูสวยมากเลยหนูดูรู้ตัวป่ะหนูเป็นลูกลูกทุ่งคนใหม่คนหนึ่งที่น่าจับตามองแล้วก็สวยมากๆด้วยนะคะหนูมองวงการลูกทุ่งปัจจุบันนี้ยังไงบ้าง
อืม
ก็รู้สึกไปไกล <laughs> ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะ
อืม
เมื่อก่อนเขาก็เราก็ร้องแต่เพลงประเภทแบบเนี้ย
เออ
แล้วเดี๋ยวนี้เขาก็มีเต้นมีอะไร
เออ
มีเต้นมีอะไรอย่างนี้แต่นี่หนูต้องปรับตัวเองยังไงบ้าง
เหมือนสตริงแล้วอะ
ใช่ไหมเดี๋ยวหนูต้องปรับตัวยังไงบ้างเมื่อจากวันนั้นถึงวันนี้เออ
ตอนเป็นกรุงไทยเนี่ย
แต่หนูหนูก็เรื่องแฟชั่นหนูก็ไปอยู่แล้วก็คือหนูก็เต้นได้ร้องได้อะ
อ่าหนูก็เต็มที่ในทุกอย่างเลยให้ครบเครื่อง
แต่ว่าเพลงลูกทุ่งที่แบบว่าเหมือนสตริงมากหนูก็ไม่ค่อยชอบไม่ค่อยร้อง
ไม่ค่อยถนัดเอาไม่ค่อยร้องเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ก็คือถ้ามันมีห่างห่างแบบลูกทุ่งบ้างอะไรเงี้ยหนูชอบ
เออหนูชอบเชิญเลยทีเดียวนะคะ
เออ จ้า
พูดถึงอัลบั้มกันดีกว่านะคะตอนนี้ทำออกมากี่เพลงคะ
อืม
ตอนนี้ทำออกมาประมาณ สิบเพลงค่ะ
สิบเพลงครบแล้ว
สิบเพลงแล้วอ่านะ
จะ
อ่าแต่ว่า
คะใช้ชื่ออัลบั้มว่า
โอ้ยความรักค่ะ
โอ้ยความรักนี่
ว่า ทำไมถึงใช้ชื่อนี้อ่ะ
เออต้องอย่างนี้ด้วยโอ้ยความรัก
เออ ทำไมถึงใช้ชื่อนี้
เอ่อชื่อนี้เป็นอ่าในเพลงทั้งหมดอะค่ะจะเป็นเพลงเกี่ยวกับความรักอะค่ะ
อื
อ๋อเป็นหลากหลายแง่มุมของความรักอะไรอย่างนี้เหรอคะ
ม เออมีรักแบบไหนบ้างในอัลบั้มทั้งสิบเพลงเนี่ย
เออ
ก็มีสุขมีเศร้าแล้วก็มีเสียใจร้องไห้อารมณ์ชิลๆทำใจได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยมีมีหลายๆอย่างบางคนก็อกหักแต่ก็ไม่เป็นอะไร
อ๋อมีหมดเลย อ๋อเห็นไหม
ฉันอยู่ได้นะอะไร
นี
เออไม่แคร์อะไรอย่างนี้นะ
่ นะก็เลยกลับเป็นโอ้ยความรักมันก็มีหลายอย่างให้เราได้ไปสัมผัสนะคะเพลงในสไตล์แบบไหนที่หนูชอบที่สุดเลยในสิบอารมณ์สิบเพลงที่เป็นความรักสิบรูปแบบในอัลบั้มเนี่ย
ค่ะ มีหลายอย่าง
หนูชอบอารมณ์รักแบบไหนอะซึ้งเศร้าอกหักมั่นใจไม่เป็นไร หรือยังไง
มันถ้าถ้าจริงๆคนคนคนเราเนี่ย <coughs> ก็จะมีทุกคนนะอกหัก
อืม
คนสวยก็อกหักได้ค่ะ
อ่ะเหรอแสดง
ใช่
เออ
ว่าหนูชอบเพลงใดเศร้าๆอกหัก
เอออกหักแล้วก็ทำใจได้เข้มแข็งอย่างนี้มากกว่า
เข้มแข็ง อืมคือไม่ฟูมฝ่าย
เหมือนเพลงโอ้ยความรักอะค่ะลองลองฟังดูลองฟังดู
เอาลองฟังดูว่ามันเป็นยังไงนะถึงแม้ว่าจะต้องล้มไปแล้วเฮ้ยเราต้องแบบว่ายืนหยัดขึ้นมาสู้ให้ได้ใหม่
ใช่จ้ะ ใช่ค่ะ
นะหนูมีนักร้องในดวงใจนอกเหนือจากพุ่มพวงดวงใจแล้วหนูคิดว่านักร้องลูกทุ่งคนไหนที่หนูชอบมากๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสียงร้องเรื่องของบุคลิกหน้าตาเรื่องของการวางตัวในวงการ
หนูชอบ ถ้าชอบร้องหนูก็ชอบพี่แคทรัตกา
อ๋อแค่นาฏการก็ร้องดี
แล้วก็ ชอบพี่ก๊อตจักรพันธ์แล้วก็ชอบเบิร์ดธงชัยอย่างเงี้ย
อ่
โอ้ชอบแนวผู้ชายเลย
ชอบ
า
นะ
ชอบคนที่เขา เต้นได้ร้องได้หน้าเวทีเขาร้องได้ดีอะค่ะ
อ๋อเป็น entertainer อะไรอย่าง
อืมเป็น entertainer
เอน
นี้
ด้วย
คือครบอะค่ะ
เออ
อืม
เวลาดู
อืมนะคะ
นะคะ
แล้วคาดหวังกับอัลบั้มชุดแรกในชีวิตไว้มากน้อยแค่ไหนคะน้องเมย์
คาดหวังเหรอคะก็ก็ ก็พยายามทำให้ดีที่สุดอะจ้ะ
อืม
แล้วก็
อืม
คาดหวังไว้แต่ก็ไม่ได้สูงมากเราเอาที่ว่าเต็มที่ทำให้ดี
อ่าฮะ
อย่างที่เราทำได้มากที่สุดอะค่ะ
อืมนะคะแต่ว่าแหมเดี๋ยวนี้วงการลูกทุ่งเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปมี เสียงอ่าเขาเรียกว่าความเป็นป๊อปอะไรมาผสมบ้างหรือบางทีก็ต้องมีสั้นเส้นอะไรบ้างตามกระแสอะไรเงี้ย
ค่ะ ใช่ ตามกระแส
เออ
เออถ้าเกิดว่าเขาจะให้แบบว่าหนูมาสั้นสั้นเปรี้ยวเปรี้ยวโป๊ะโป๊ะตามแบบว่าเออเดี๋ยวนี้มันต้องมีหน่อยนึงอะไรเงี้ยมีนุ่งทรงนุ่งสั้นอะไรเงี้ยหนูจะได้ขนาดไหนสมมติในดีกรีของความเป็นน้องเมย์
ใช่ มีค่ะ หนูก็หนูก็สั้นได้แต่ว่าหนูไม่สั้นขนาด เยอะเกินอย่างเงี้ย
เยอะเกินเอาแบบโปโปไม่เอา
ใช่
เออเป็นบิกินี่ไม่เอานะ
ก็สั้นได้ประมาณนี้สั้นได้แต่ไม่ไม่เยอะเกินเนี่ยเออ
เออ บิกินี่ไม่เอานะเออเป็นชุดว่ายน้ำอย่างงี้เออ
หนูอาย
นะครับ <laughs> หนูอาย
นะ
<laughs> หนูเขินอะไรอย่างงี้
ณตอนนี้เพลงโอ้ยความรักนี่เอ่อออกมาได้ระยะเวลาเท่าไหร่แล้วคะ
ตอนนี้เพิ่งเริ่มเพิ่งทำเพลงเสร็จแล้วหนูก็ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มออกเจอสื่อเจออะไรบ้าง
เพิ่งเริ่มโปรโมท จ้ะโปรโมทเพลงนี้ไหมหรือว่าโปรโมท
ออกทางวิทยุอะค่ะ
เป็นเพลงไหน
เป็นเพลงแอบชอบเธอกับ สังหรณ์ค่ะสองเพลงตอนนี้
แอบชอบเธอ
อืม แอบชอบเธอ
ใช่ค่ะ
เออกับสังหรณ์
อืม
ใช่จ้ะ
อืมนะคะนอกเหนือจากสมมุติว่าอ่าโอเคเรื่องของการเป็นนักร้องก็เป็นการตามความฝันอย่างหนึ่งของน้องเมย์แล้วนะคะอยากทำอะไรในวงการบันเทิงอีกมากนอกเหนือจากนี้
อืม
ก็ทำหมดอะ
อยากทำหมด
ใครจ้างหนูไปหมด
เหรอจริงเหรออยากทำทุกอย่างเลย
เล่นละครละครอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถ้าทำได้อะต้องแต่ก็ต้องมีการเรียนรู้ก่อนต้องมีประสบการณ์
พิธีกร
พิธีกรหนูคงไม่ถนัด
อ่า
เออ อ่ะรอดตัวไป
รอตัวไป
รอดตัวไป
เออฉันก็จะบอกเออเดี๋ยวเราน้องน้อยคลอดแล้วทำไงดีวะยืนคนเดียวแย่เลยเหงาเหงาอะไรอย่างเงี้ยเออรอตัวไปนี่น้องบอกเขาไม่ค่อยสนใจเออนะก็ตอนนี้ร้องเพลงให้ดีที่สุดก่อน
รอดตัวไป เออ
ใช่ค่ะ
นะคะอ่ะให้น้องเมย์ฝากถึงอัลบั้มชุดนี้กับแฟนๆชาวข่าวลูกทุ่งแล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวในฐานะศิลปินคนใหม่ด้วยจากค่ายกรุงไทยครับเชิญครับ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หนู เมย์ เมทิณีนะคะ จากค่ายกรุงไทยมิวสิคค่ะ เป็นค่ายที่ค่ายลูกของกรุงไทยออดิโอนะคะ ก็ขอฝากผลงานด้วยนะคะ อัลบั้มโอ๊ยความรักค่ะ ก็ขอฝากแฟนๆ แล้วก็เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ ท่านนะคะ ฝากศิลปินหน้าใหม่คนนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่านะครับต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้วงการลูกทุ่งเราพัฒนานะมีคนสวยๆมีดาวดวงใหม่แจ้งเกิดมาอยู่ตลอดเวลาแล้วก็รายการข่าวลูกทุ่งเราก็แน่นอนว่าใครใหม่ใครยังไงเราอัปเดตมาให้ได้ทราบกันรับรองว่าดูรายการของเราทางสถานีข่าว
ค่ะ
Spring News ทางสถานีดิจิตอลแห่งนี้หมายเลขช่อง สิบเก้า รับรองเลยนะครับว่าไม่ตกข่าวชาวลูกทุ่งอย่างแน่นอนวันนี้รายการของเราต้องขอขอบคุณนะครับน้องเมย์ เมทิณีมากๆเลยขอบคุณมากๆคร
ขอบคุณค่ะน้องเมยั
บ
์
ขอให้ประสบความสำเร็จและโด่งดังเนาะ
อ่า
ค่ะพักกันแป๊บนึงก่อนเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าคุยข่าวกันในช่วงที่สามครับ
ค่ะ ค่ะ
ทุกช่วงเวลาที่เคียงข้างเธอฉันแทบขาดใจ มันเก็บอาการไม่ไหวหัวใจมันสั่น อยากบอกตรงๆว่าชอบเธอแอบคิดว่าเราคู่กัน คงถึงเวลาที่ฉันจะต้องบอกเธอ เพียงอยู่ใกล้ๆเธอเท่านี้ก็เป็นสุขใจ ไม่บอกก็รู้ใช่ไหม ตอนที่ได้เจอ ก็เพรา
อาการมันฟ้อง ทุกครั้งที่มองหน้าเธอ แอบคิดเสมอว่าเธอคือคนของใจ แอบชอบเธอ แอบชอบเธอตั้งนานแล้วให้เธอเข้าใจ ต่อจากนี้จะได้รู้ไง ว่าฉันคิดอะไรกับเธอ แอบชอบเธอ แอบชอบเธอ อยู่เสมอให้เธอเข้าใจฉัน จากนี้จะได้รู้กันว่าฉันชอบเธอจริงๆ